เปลี่ยนหุ่นโป๊ะเป็นหุ่นปัง ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตรา SM ดีกว่าไหมถ้าหากเครื่องดื่มแก้วโปรดของคุณ ไม่มีน้ำตาล ไม่ทำให้อ้วน แถมยังช่วยลดน้ำหนัก อัดแน่นด้วยสารสกัดที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ SM Coffee หอมเข้ม กลมกล่อม ด้วยสารสกัดจากเม็ดกาแฟคุณภาพ และสารสกัดจากโสมขาวที่ช่วยบำรุงร่างกาย ลดระดับน้ำตาลและความดันในเลือด ช่วยบำรุงสมอง โกจิเบอร์รี่ ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญและบำรุงสายตา ถั่งเช่าช่วยลดไขมันในเลือด และเสริมสร้างการทำงานของตับ เห็ดหลินจือ ช่วยส่งเสริมระบบการไหลเวียนของเลือดให้ดียิ่งขึ้น และช่วยในการชะลอวัย SM โกโก้ อร่อยเข้มถึงรสชาติ ด้วยสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ช่วยลดการเกาะตัวของคอเลสเตอรอลที่ผนังหลอดเลือด เปลือกสน ช่วยลดคอเลสเตอรอล เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เมลอน ช่วยปกป้องอนุมูลอิสระ และช่วยชะลอความเสื่อมสภาพของเซลล์ผิว และสารสกัดจากทับทิม ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส SM ไทที หอมอร่อย หวานมัน ด้วยสารสกัดจากส้มสีแดงที่ช่วยเร่งระบบการเผาผลาญอาหาร แอปเปิลช่วยต้านอนุมูลอิสระและช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ สารสกัดจากชาเขียวมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก ถั่วขาวช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยยับยั้งการย่อยของคาร์โบไฮเดรต และส้มแขกช่วยดักจับแป้งและไขมัน เปลี่ยนหุ่นให้ปัง รับ LS มั่นใจยิ่งกว่าเดิม SM เครื่องดื่มของคนหุ่นดี สารสกัดอัดแน่นดื่มอร่อยไม่ต้องกลัวอ้วน เพียงกล่องละ 390 บาท